Good morning.
Good morning, my name is Sophie and
You say อรุณสวัสดิ์ค่ะ
and my name's Sophie, and even we're walking to school, but first we're going to hide. It's raining.
Yeah. I feel good morning. อรุณสวัสดิ์ครับ
Good morning. อรุณสวัสดิ์ครับ
Yeah, look at me as well when you say อรุณสวัสดิ์ครับ
อรุณสวัสดิ์ครับ
Yeah.
ครับครับครับ
Get out from there.
Try not to push me.
Right, we're gonna go to Heidi house. วันนี้ไปส่งลูกนะครับที่บ้านเพื่อนที่เขาช่วยไปส่งที่โรงเรียน เพราะว่าแม่ไปทำงานแต่เช้าวันนี้เลิกดึก
What?
3 ทุ่ม พ่อกลับ มาถึง จะไปรับลูก
You're not gonna beat the car, so. I know. The car's like an old granny. Let's go over there.
โชคดีหน่อยเดินจากบ้านไม่ไกลก็ถึงบ้านเขาละ Knock the door. ไปส่งลูกเสร็จก็ตามแม่นะคะไปทำงาน แล้วก็มาทักทายตอนเช้ากันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกคน have a great day นะคะ เป็นวันที่ดีนะคะ ทำงานเจอแต่สิ่งดีนะคะ เพื่อนร่วมงานดีๆ อารมณ์ดีๆ <laughs> สวัสดีค่ะ